ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดวงชะตาของท่านในสัปดาห์หน้าก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่8กุมภาพันธ์เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่14กุมภาพันธ์ ต้องบอกว่าในสัปดาห์หน้านี้นะครับดวงการเงินของคุณมีแนวโน้มนะครับว่าจะหมดเปลืองนะครับไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ดาวการเงินได้ขยับย้ายไปสู่ภพมรณะ นะครับย้ายไปอยู่ในเรือนของดาวราหู ซึ่งอาทิตย์กับราหูเนี่ยมันเป็นคู่ศัตรูกันและไอ้ดาวราหูเองก็ย้ายไปอยู่ในเรือนลาภะ ชาวกรกฎผมเตือนไว้เลยนะอย่าไปใช้เงินผิดประเภท อย่าไปให้ใครหยิบยืมอย่าไปสร้างเงื่อนไขอะไรที่ผูกมัดตัวเองในเรื่องของการเงินเพราะว่าได้ไม่คุ้มเสียเลย นะครับเลิกคิดได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าจะไปหน้าใหญ่หรือว่าไปออกรับแทนใครในเรื่องของการเงิน นะครับให้ระวังนะครับปัญหาจุกจิกยุ่งยากจะตามมา เหมือนกับจะมีลูกน้องเดือดร้อนในเรื่องของการเงิน นะครับหรือญาติหรือใครเดือดร้อนเรื่องเงินแล้วอยากจะมาขอความช่วยเหลือต่างๆ ผมก็ติงไว้เลยว่าอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องในทุกๆกรณีนะครับ อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีกรกฎก็มีดาวอีกทั้ง4ดวงนะครับพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เล็งลัคนาอยู่และดาวทั้ง4ดวงนี้ก็ไปอยู่ในภพที่เขาเรียกว่าภพ ปัตตนิหมายถึงความรักหุ้นส่วนคู่ครอง ชาวลัคนากรกฎยังมีนะครับดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดีไปเล็งลัคนามันก็ดีบ้างเสียบ้างในตัวมันเองส่วนดาวอีกดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์ซึ่งไปเล็งลัคนาก็คือเป็นพินทุบาท อยู่กับดาวพฤหัสและดาวพุธด้วย ต้องบอกให้ฟังแบบนี้ครับว่า ดาวนะครับดาวที่โคจรในลักษณะนี้นั้นทำให้ชาวกรกฎนะครับใครที่ยังโสดมีโอกาสจะมีคนมาชอบพอกันหรือเราจู่ๆนั้นมีความรักเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว นะครับมีความรักเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวจู่ๆก็อาจจะได้รู้จักใครคนใดคนหนึ่งนะครับแล้วมีความรู้สึกว่าเขาคนนี้เนี่ยทำไมมันช่างทำให้เราเองมีความสุขทำให้เราเองมีความรู้สึกว่าอยากจะ พัฒนาความรักหรือสานความสัมพันธ์ต่อไปให้ไปในทิศทางที่เราเองมีความรู้สึกว่ามัน happy มันก็ happy ดีแหละครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าดาวที่เป็นพินทุบาทตรงนี้เนี่ย รักใครใครมารักคุณคุณไปรักใคร อย่าไปเปิดเผยมากเปิดเผยแล้วไม่ดีให้คบกันไปแบบเงียบๆคบกันไปแบบไม่ต้องไปกระโตกกระตากมากกลับที่จะมีความสุขกว่าแล้วก็จะมีความสบายใจขึ้นอย่างประหลาดเลยนี่กระติงชาวกรกฎไว้ตรงๆนะครับ ส่วนคนที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วก็อย่าได้แปลกใจถ้าในช่วงนี้จู่ๆมีคนมารักมาชอบคุณเพิ่มหรือคุณไปชอบใครสักคนหนึ่งก็ได้ในช่วงนี้ ดาวมันแปลกนะครับไปเล็งลัคนาถึง4ดวงนี่ไม่ธรรมดานะและเป็นดาวใหญ่ๆหลักๆทั้งนั้นเลยก็เลยอยากจะให้ชาวลัคนากรกฎสังเกตดูตัวเองช่วงนี้ให้ดี สุดท้ายนี้นะครับชาวลัคนากรกฎวันจันทร์วันอังคารดีมากของคุณสัปดาห์หน้าเนี่ยมีไม่ดีแค่ศุกร์เสาร์เท่านั้นเองนอกนั้นดีทุกวัน <laughs> ขอให้โชคดีเงินทองไหลมาเทมาสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล